สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นพนมสวรรค์นะครับพนมสวรรค์มีชื่อเรียกหลายชื่อแล้วแต่ท้องถิ่นนะครับ จะมีสองชนิดนะครับ ตัวผู้ก็จะสีขาวตัวเมียมีสีแดงครับ ส่วนลำต้นของต้นพนมสวรรค์นะครับ ลดไขมันในเลือด ส่วนใบก็แก้แน่นหน้าอก แก้เจ็บทรวงอกครับ รากนั้นนำมาฝนกับน้ำแก้ไข้มาลาเรียและวัณโรคนะครับ มีประโยชน์มากครับตัวนี้ รากและเหง้าช่วยลดความดันด้วยนะครับ ดอกก็สวยมากจริงๆครับ ดอกใหญ่มากครับดูครับมีขนาดใหญ่สีขาว ต้นนี้ตัวผู้ครับ ต้นตัวผู้จะมีดอกสีขาว อันนี้ก็บอกไปแล้วนะครับ ต้นลดไขมันในเลือดได้ เนี่ยเป็นทั้งเป็นเป็นทั้งดอกไม้ประดับด้วย แล้วก็สมุนไพรด้วย น่าเอามาปลูกไว้นะครับ น่าปลูกสะสมเอาไว้ มีสรรพคุณทางยาเยอะมากครับ ผมจะให้ดูดอกของเขาครับ ดอกเขาขาวใหญ่สวยมากครับ เป็นดอกที่เป็นแบบช่อนะครับ ช่อประกอบด้วยดอกเล็กๆมากมายอยู่ในช่อเดียวกัน ช่อใหญ่มากครับ ช่อขาวที่ผมถ่ายตัวนี้คือเป็นตัวผู้นะครับ ตัวผู้ดอกสีขาว ตัวเมียดอกสีแดงจะสวนกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามครับ ขอบคุณมากจริงๆครับ